นายพลดีไวโฟลสไซหนึ่งใน7นายพลของเทพแห่งคันศรของสหพันธ์เซียนโจวผู้รับผิดชอบควบคุมกองอัศวินคลาวไนท์แห่งลัวฝูเขาผู้นั้นก็คือ Jingyuan ตัวละครสุดหล่อเท่เป็นที่ต้องตาของสาวๆหลายคน รวมถึงคนที่อยากได้ตัวเก่งและขี้แอคท่านนายพล Jingyuan คือตัวละครผ่านปัญญา เป็นที่รู้กันดีว่าตัวละครใน part นี้จะมีความสามารถในการโจมตีหมู่ที่สูงมาก การโจมตีปกติของนายพลจะฟาดฟันง้าวของเขา2ครั้ง เพื่อสร้าง damage สายฟ้า ซึ่งเป็นการโจมตีเดี่ยว ความหล่อเท่ของเขาไม่ได้อยู่ที่การโจมตีปกติหรอกนะ แต่มันคือ skill ต่อสู้ต่างหาก ท่านนายพลจะฟาดฟัน Lifting Zenith และทำ damage สายฟ้าให้กับศัตรูทั้งหมดในการต่อสู้ ย้ำนะว่าทั้งหมด ไม่ใช่1ตัว 2ตัว หรือว่า3ตัว แต่คือศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในการต่อสู้ ถึงแม้จะเป็นเพียง damage อันน้อยนิด แต่พอรวมกันแล้วก็ไม่น้อยหน้าใครหรอกนะ รู้หรือเปล่า ท่านนายพลน่ะ ไม่ได้ตัวคนเดียวหรอกนะ เพราะเขามาพร้อมกับเทพสายฟ้าซูซาโนะโอะของเขา มีท่านนายพลอยู่ในทีม1คน ก็เหมือนกับมีพลทหารเพิ่มอีก1นาย เทพซูซาโนะโอะจะออกมาช่วยทำ damage เพิ่มเติมให้กับเรา โดยที่จะทิ่มง้าวลงมาโจมตีจากฟากฟ้า 3 ครั้ง แต่ทว่าทุกการโจมตีทุกการฟาดฟันจาก skill Lightning Zenith ของท่านนายพล Jingyuan จะเพิ่มการโจมตีให้กับเทพซูซาโนะโอะ2ครั้ง และโปรดจำเอาไว้ว่า Jingyuan จะได้โจมตีก่อนเทพเสมอ Light Bringer นั่นคือชื่อท่าไม้ตายของท่านนายพล Jingyuan เขาจะอัญเชิญเทพของเขามาลงดาบและฟาดฟันศัตรูทั้งหมดเช่นเดียวกับ Lifting Zenith แต่จะมี damage ที่แรงกว่าถึง2เท่า อีกทั้งยังเพิ่มการโจมตีของเทพซูซาโนะโอะอีก3ครั้ง เหนือสิ่งอื่นใดสิ่งที่อยากจะบอกเป็นอย่างสุดท้าย เทพไม่ธรรมดา และเทพคือ damage โจมตีต่อเนื่อง หากทว่าไม่มี Lightcone ประจำตัวของท่านนายพล ขอแนะนำให้ใช้ Lightcone ประจำตัวของเฮอร์ต้าไปก่อน มันสามารถแก้ขัดกันได้ดีเลยทีเดียวล่ะ และขอเพิ่มเติมความรู้อย่างสุดท้ายให้กับทุกคนอีกครั้งหนึ่ง เทพสายฟ้าซูซาโนะโอะนั้นสามารถโจมตีสูงสุดได้ turn ละ 10 ครั้งเท่านั้น
พูด เข้าใจ ไม่เข้าใจไม่เป็นไร